สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนคุณกวาง Channel นะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ พี่ๆขาบอนสีสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวกวางจะมาแบ่งหลักสิบเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะ ว่ามีต้นไหนบ้างต้นแรกกันเลยนะคะ
มานะคะ
พี่ๆขาสำหรับ EP นี้นะคะ จะมีค่าจัดส่งเหมา50 บาทนะคะ ปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม 20 บาทเท่านั้นเองนะคะ ต้นแรกนะคะเป็นภูหินร่องกล้านะคะ กระถาง 6 นิ้วนะคะ พี่ๆขาอย่างนี้นะ หนูให้ราคา 90 บาทนะคะ พี่ๆขานะ อันนี้มีหัวด้วยนะคะ 90 บาทนะคะ ต้นแรกนะคะ ต้นที่2นะคะก็จะเป็นณเมืองนนท์นะคะ พี่ๆขาเป็นณเมืองนนท์แผงนะคะกำลังสวยเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะกวางก็ให้ราคา 90 บาทนะคะณเมืองนนท์นะคะ
โอ้โห กระถางใหญ่ขนาดนี้ขาย 90 เลยเหรอครับ เอาละครับ เมื่อเรากลับมานะครับ ก็จะเซอร์ไพรส์หน้าฝนอีกแล้วนะครับ วันนี้มีบอนสีเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาแล้ว เมื่อกี้คุณกวางแอบขโมยขายในราคาถูกมาก อันนั้นเป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับ นี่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 ไซส์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลย ใครไวใครได้นะครับ เอ้าโปรโมชั่นพิเศษนะครับ นี่นาทีทองนี่อย่างเช่นต้นนี้เหมือนกันนะครับ สีเลิกงามสวยมากเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับต้นนี้ใบดกด้วยนะครับ สวยจริงๆนะครับ นี่ผ่านร้อนมานะครับ มาเข้าสู่หน้าฝนแล้วตอนนี้บอนสีกำลังสวยรีบๆเก็บเลยนะครับ สีเลิกงามต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียงให้ไวนะครับ 50 บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่และต้นนี้ก็คือคุณหญิงนะครับ ก็เจ้าสาวแผลงนั่นเองนะครับ คุณหญิงต้นนี้นะครับ เอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับ นี่ 40 บาทสวยมากนะครับนี่ และต้นนี้ก็คือสาวนครชัยศรีหน้าสวยจัดจ้านมากๆเลยนะครับนี่จัดไปเลยครับสาวนครชัยศรีไซส์สวยๆใหญ่ๆแบบนี้เอาไปเพียงแค่ 45 บาทเท่านั้นเองครับและต้นนี้นะครับชื่อว่ารัตนรังสีนะครับบอนเก่านะครับแล้วก็เป็นบอนที่ค่อนข้างทำยากด้วยใครยังไม่มีเก็บนะครับเก็บได้เลยไซส์บึ้มๆอย่างนี้เอาไป50 บาทก็พอนะครับและต้นนี้มีชื่อว่ารักเอยนะครับนี่ดูหน้าเขาก่อนนะครับอ่ะพิเศษแล้วกันรักเอยต้นนี้เอาไป40 บาทนะครับ40 บาทเท่านั้นเองนะครับและต้นนี้ก็เป็นลูกไม้ที่สวยมากๆเลยเห็นไหมครับนี่ไซส์ใหญ่แล้วนะครับนี่ หูดินดีรากเดินดีด้วยนะครับอ่ะลูกไม้ต้นนี้น่าเก็บมากๆนะครับใครสนใจเอาไปในราคาพิเศษเพียง60 บาทใส่บึ้มๆเลยนะครับเป็นบอนเก่านะครับเห็นคนถามหาเยอะเลยนะครับด่างเกยชัยนะครับนี่กำลังมาแรงเลยนะครับบอนเก่าช่วงนี้นะครับแล้วก็น่าเก็บมากๆเลยด่างเกยชัยต้นนี้อยู่ในกระถาง4นะครับตัวนี้น่าจะเป็นไม้มีหัวแล้วนะครับเพราะว่าผมแยกมาจากหน่อนะครับเอ้าจัดให้ในราคาพิเศษเช้าวันนี้ด่างเกยชัย50
เลยนะครับ
บาทก็พอต้นบึ้มๆไปเลยนะครับและต้นนี้ก็เป็นคุณหญิงอีกหนึ่งต้นนะครับนี่สวยมากนะครับใบคอมแพคเลยนะครับคุณหญิงต้นนี้เอาไปเพียงแค่ 40 บาท 40 บาทเท่านั้นเองนะครับสวยมากๆเลยนะครับและต้นนี้มีชื่อว่านารีบูรพาสีสวยมากนะครับนารีบูรพาต้นนี้เอาไปเพียงแค่40 บาทเท่านั้นเองนะครับอ้าวนี่เจออีกแล้วสีเลิกงามอีกหนึ่งต้นนี่นะครับสีเลิกงามอีกหนึ่งต้นเอาไปในราคาเท่ากันเลยเนาะ50 บาทนะครับ50 บาทเท่านั้นเองนะครับและต้นนี้เป็นโวเคโนดูหน้าเขาก่อนสวยมากเลย งามจริงๆนะครับ
จะบอกว่าแม่สวยมากนะคะ
แม่สวยมากโวเคโนต้นนี้นะครับผมผ่าจากแม่เทพเลยนะครับเอาไป50 บาทโวเคโนนะครับเอามี2ต้นมี2ต้นนี่อ่ะโวเคโนทับ1เนี่ย50นะครับทับ2ก็50จัดให้ครับมีชื่อว่านพเก้านะครับไซส์ใหญ่ไซส์
ต้นนี้นะครับ
big ไซส์บึ้มกันเลยนะครับนี่สวยมากนะครับนพเก้าไซส์นี้โอ้ยอยากจะบอกว่ามันต้องเกือบ80 90และไซส์นี้นะครับอ่ะเอาไปเพียงแค่50 บาทนพเก้า50 บาทนะครับสวยมากเลยนะครับนี่ต้นนี้เป็นอะไรเนาะ เป็นลูกไม้เนาะ ลูกไม้ผ่าอุ้ยกระถางนี้มี2ต้น <laughs> สวยมากเอ้า2ต้น กระถางนี้มี2ต้นเอาไป40 บาทตกต้นละ20ไปสวยๆเลยนะครับนี่จัดให้ FC นะครับนี่ส่วนบอนกาบต้นนี้มีชื่อว่าตะเคียนทองโอ้บอนกาบไซส์ใหญ่แล้วสวยมากนะครับบอนที่ผ่านร้อน ยุคนี้ปีนี้มาได้นะครับบอกเลยว่าทั้งแข็งแรงทั้งโตไวสวยด้วยนะครับอ้าวตะเคียนทองต้นนี้เอาไปเพียงแค่40 บาทเท่านั้นเองครับสวยมากๆเลยนะครับว้าวและต้นนี้เป็นบอน rare item ปี64นะครับโอ้ยไซส์นี้จำกันได้ไหมปี64นี่คว้ากันหลักหมื่นเลยนะครับนี่บอกก่อนนะครับเกาะเกร็ดนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเกาะเกร็ด gen 2นะครับ gen 2นะครับนี่อุ้ย ต้นนี้มีทั้งหมด5ใบเลยนะครับฟอร์ม compact มากเอ้าจัดไปในราคาพิเศษเกาะเกร็ด gen 2ต้นนี้เอาไปเพียงแค่65 บาทเท่านั้นเองครับเป็นโวเคโนแผลงนะครับหน้าดั้งเดิมว่าสวยแล้วต้นนี้หน้าแผลงด้วยโวเคโนแผลงขอราคาแพงสุดๆเลยนะครับนี่ต้นนี้65 บาท <laughs> จัดให้ FC เช้าวันนี้65 บาทสวยและถูกมากนะครับผมจะขายยกถาดนะครับคำว่าขายยกถาดคือทั้งหมดนี้นะครับมีตัวนี้เป็นลูกไม้ในกระถางนี้มี2ต้นเห็นลูกไม้ต้นนี้ไหมครับ
นี้นะครับ
สวย
สวยมากเอ้าแค่ต้นนี้เขาขายยกสิทธิ์กันก็เป็นหลายร้อยแล้วนะครับนี่ลูกไม้มี2ต้นนะกระถางนี้1นะครับและกระถางนี้มีพรรัตนะ1นะครับแล้วก็มีหน่อน้อยๆอีกด้วยอันนี้เผือกนะครับเผือกอันนี้เอาไปดูเอาแล้วกันนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอดใครเลี้ยงเก่งก็รอดนะครับอ่ะ2แล้วนะ ทีนี้เป็นเดสตินีครับเดสตินีต้นนี้นะครับ3นะครับและอันนี้เป็นรักเอยรักเอย4นะครับ อันนี้เป็นกระบี่ในร้อยเนี่ยนะครับ5แล้วนะครับเอ้าถาดนี้พิเศษใครอยากได้5กระถางนะครับจากราคาหลายร้อยไม่ขาย5กระถางโปรโมชั่นเช้านี้จัดไปเลยนะครับนี่ 5กระถางนะฟังให้ดีนะครับเอาให้ไวเลยนะครับเนี่ย5กระถาง250 บาท โอ้ยแค่ลูกไม้ยก10ต้นนี้ก็คุ้มแล้วครับ5กระถางเนี้ยเซตเนี้ยนะครับ250 บาทจัดให้เลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับ
มานะคะพี่ๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นเจ้าสาวนะคะแล้วก็ฟ้าประทานพรนะคะแล้วก็จะเป็นกุเปรันนะคะ3ต้นนะคะใน1กระถางนะคะ กวางให้ราคาพิเศษนะคะ60 บาทเท่านั้นเองนะคะ ต้นต่อมานะคะจะเป็นไม้เหลืองนะคะพี่ๆค่ะเหมือนน้องโดนแดดเยอะนะคะพี่ๆค่ะน้องก็เลยกลายเป็นสีนี้ไปเลยนะคะสีออกเป็นชมพูนวลๆนะคะแล้วก็มีอมส้มด้วยนะคะต้นนี้นะคะพี่ๆค่ะกวางขอราคา90 บาทนะคะ
EP นี้นะครับเดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันด้วยเซตกระบะนี้นะครับนี่มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7นะครับ น่าจะประมาณ7กระถางนะครับสวยมากๆเลยใครชอบไม้แดงนะครับเอาไปต่อได้เลยนะครับนี่กระบะนี้
อันนี้จะเป็นจอมทัพนะคะพี่ต้น
หูอันนี้จอมทัพ1 2 ใช่อันนี้น่าจะแผงจอมทัพแผง1
เหมือนน้องแผลงนะคะต้นนี้
2 3มีจอมทัพอยู่3แล้วก็ฟ้าประทานพรอยู่4เป็น7นะครับแล้วก็ไม่นับลูก8 9หรอครับไม่ต่ำกว่า10ต้นแน่นอนกระบะนี้นะครับ ให้ไวนะครับใครได้กระบะนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับเซตนี้199 199ราคาโอ้โหจัดจ้านเลยเอาไปต่อได้เลยนะครับเนี่ย199นะครับใครสนใจแคปและรีบส่งมาได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามสวนคุณกวางแชนแนลฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันให้กับทุกท่านเลยนะครับในราคาพิเศษนะครับสำหรับ EP นี้ลาไปแล้วจริงๆพบกันใหม่ EP หน้านะครับสุขสันต์วันฝนตกมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ